อ้นศิลปะสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นโพครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ผมก็ได้ไป เอามา เน็ตสะดุดครับพี่น้องมานี่ ผมก็ได้ไปเอามาตามข้างทางพี่น้องเด้อ แล้วก็เอา มาเลี้ยงใส่กระถาง หรือมาปลูกใส่กระถางนี่พี่น้องเด้อนี่ ต้นนี้ก็อายุน่าจะบ่ขาด สองสาม เดือนครับพี่น้อง แต่ว่าเป็น ลำต้น สมบูรณ์แข็งแรงดีครับผมนี่ ลวด แต่ก่อนลวดก็ปลายยอด ต้นโพธิ์เราก็มาฮอดนี่พี่น้องเด้อ ผมก็สุดลวดไว้แค่นี้ เผลอคราวเดียวพี่น้องแต่พุ่ง นี่ ลำต้นพุ่งเลยครับผมยาวกว่าเก่าพี่น้อง นี่ แล้วมีลำต้นที่อ้วนอ้วนขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเด้อนี่ มาเบิ่งไอ้ลวดลวดเริ่มกลืนเด้อพี่น้องเด้อเด้อเห็นบ่ นี่นี่นี่กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดเอ้า อืมกล้องมั่วครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อ้อ เช็ดหน้ากล้องกัน จักถืออิหยังกล้องผม ก็ลองๆเอาไปปลูกไว้ถ้าเบิ่งเล่นครับพี่น้องบอนไซต้นโพนี่ ดูแลง่ายครับผม ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ